ครับก็สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จียู ชาลแนล นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าไมโครโฟน BOYA BY-WM4 PRO นะครับผมไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ไวเลสนะครับผม ก็สำหรับ เรื่องไมค์นะครับผมก็ขอพูดก่อนว่าสำหรับใครที่ทำวิดีโอทำ YouTube นะครับ บอกเลยว่าไมค์คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับคือสิ่งที่ ผมแนะนำว่าอย่าขาดเลยดีกว่าถามว่าไมค์หัวกล้องไมค์ อะไรมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่คุณภาพมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่ามีไมค์จะดีที่สุดเพราะว่าถ้าทำวิดีโอออกมาดีแค่ไหนเสียงไม่ชัดฟังไม่รู้เรื่องคนก็ไม่ดูนะครับผม แต่ถ้าเสียงชัด ภาพคุณภาพภาพอาจจะ drop ลงไปอยู่ที่ 480p อะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังดูอยู่นะเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงสำคัญมากครับ มาแล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าไมค์ตัวเนี้ยมันดียังไงครับตัวนี้เป็นไมค์ไวเลสที่มีขนาดเล็กนะครับผม และราคาไม่แพงด้วยราคาอยู่ที่ 2,500 2,700 ประมาณนี้นะครับผม ลองไปหาดูนะครับแล้วแต่ที่ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะครับก็คือจริงๆตัวเนี้ยผมก็บอกก่อนเลยว่าผมก็แกะแล้วแหละแต่ผมเอามาใส่กล่องไว้ให้ดูว่า มันมายังไงมันเป็นยังไงมันมีอะไรมาบ้างนะครับผมมาก็คือแกะออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ปุ๊บ ก็จะมีคู่มือให้1เล่มนะครับในกล่องแล้วก็จะมีนี่เลย กระเป๋าเป็นกระเป๋ามาอย่างนี้เลยนะเป็นเหมือนกระเป๋าฮาร์ดดิสก์อะนะครับเล็กๆพกพาง่ายก็คือใส่ ในกระเป๋าเป้สะดวกดีครับผมเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ มันจะเป็น hard case มาถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละแต่แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันพกพาง่ายสำหรับคนที่แบบไม่ใช่เป็นกองถ่ายทำงานคนเดียวไปตัวคนเดียวอะไรเงี้ยทำ vlog ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับอ่ะ นี่นะครับ ข้างในกระเป๋าก็ เปิดออกมานะครับผมก็จะมี นี่เลย นี่ครับ ก็จะมี เจ้าตัวไวเลสเนี่ย2ตัวนะครับผมก็คือตัวรับกับตัวส่งนะครับผม หน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับนี่นะครับด้านข้างนะครับ ด้านบน นะครับ แล้วทีนี้จะดูยังไงอ่ะ ด้านหลังนะนี่นะครับก็คือมันก็จะเขียนบอกเลยครับเนี่ยอย่างตัวนี้เป็น transmitter นะครับเนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะเขียนบอกเลย transmitter โอ้ยเล็บดำจัง นะครับ transmitter ก็คือตัวส่งนะครับ จะต่างจากตัวรับก็คือตัวรับก็จะเป็น receiver นะครับตรงนี้เขียนชัดเจนเลยนะครับด้านข้างก็ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม pair ตัวนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอันนี้คือตัวรับตัวส่งนะครับ แล้วมาดูในส่วนด้านบนของตัวรับนะครับของตัวรับจะเป็น line out line out ก็คือจากตัวเนี้ยเข้ากล้อง แล้วก็จะมีช่องหูฟังเอาไว้มอนิเตอร์เสียงนะครับ ส่วนตัวส่งก็จะมี line in กับช่องเสียบไมค์ก็คือมีไมค์เข้ามาเสียบนี่ line in นี่ก็คือ สามารถเอาอีกชุดหนึ่งอะมาต่อพ่วงตรงนี้ได้ด้วยการอย่างสมมุตินะมันเป็น line out เนาะเราก็จากปกติ line out เราจะเอาเข้ากล้องแล้วก็เอา line out ของอีกชุดหนึ่งอะมาเข้าตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ในกล่องมีอะไรมาอีกนะนอกจากนี้เราก็จะมี สายแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะครับก็จะเป็นอันนี้เป็นแบบสำหรับใช้กับสมาร์ทโฟนได้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น3เขี้ยวตัวนี้จะเป็น2เขี้ยวเอาไว้ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็อันนี้ hot shoe นะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับใช้กับกล้องนะครับเป็น2เขี้ยวทั้ง2ฝั่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนกิฟหลังนะครับเอาไว้ติดกับกล้องเอาไว้ติดบน hot shoe นะเพราะว่าอันเนี้ยปกติตัวรับเราอ่ะ <coughs> มันจะต้องเป็น แบบนี้แหละเนี่ยอันนี้มันให้เป็นตัวหนีบมาตัวส่งอ่ะถูกแล้วที่ต้องหนีบเพราะว่าเหน็บเอวเหน็บอะไรก็ว่าไปแล้วก็เอาไมค์ขึ้นไปติดที่ปกคอเสื้อนะครับแต่อันเนี้ยติดกับกล้องมัน เขามีมาให้เนี่ยครับถอดเปลี่ยนได้สไลด์ออกเอานี้ใส่เข้าไปคืนนะครับ แล้วก็เอานี้สไลด์ใส่เข้าไปแทนที่ ไหนล่ะใส่ถูกทางไหม ปึ๊บนี่นะครับใส่เข้าไปแทนที่แล้วก็เสียบกับบนฮอตชูได้เลยนะครับ มีอะไรมาอีก มีไมค์ลาวาเลียนะครับเป็นไมค์ที่เอาไว้เสียบกับนี่แหละเสียบกับตัวส่งนี่แหละ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ ถือว่า โอเคนะครับขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบานะครับแล้วกิฟด้านหลังเนี่ยเนี่ยมันบิดได้นะครับเนี่ยมันบิดได้ เอาไว้หนีบแนวไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ ข้อพิเศษของมันก็คือใช้คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ก็คือคลื่นมันจะไม่ตรงกันกับพวก ไวเลสทั่วไปอย่าง channel ของ ไมโครโฟน ไวเลสรุ่นกับที่เป็นคลื่น UHF นะครับก็คือ ไม่ต้องไปกลัวว่าสัญญาณจะชนกันใช้ช่องชนกันสัญญาณจะกวนกันนะฮะนี่ก็คือมันเป็นลักษณะเหมือนสัญญาณ Wi-Fi มันจะจับกันเลยนะฮะก็คือไม่มีสัญญาณไหนมากวนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้แบตเตอรี่ หรือใช้ถ่านนะครับใช้ถ่านขนาด 3A 2 ก้อนนะครับก็คือตรงตูดมันเนี่ยนะครับ มันจะมีสไลด์ออกมาแต่นี่คือผมใส่ถ่านไว้แล้วนะครับ ก็ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ ติดเข้าไปนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันรับสัญญาณได้ไกลถึง50 เมตรนะจากในกล่องนะ50 เมตรก็ถามว่าเพียงพอไหมผมว่ามันพอนะเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้อยู่ห่างจากกล้องถึงขนาด50 เมตรมั้ง น้อยน้อยนะโอกาสที่จะใช้ผมว่าปกติก็ เต็มที่ก็20 เมตรนี่ก็เหลือก็น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับผม แล้วทีนี้ส่วนเสียงเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ฟังกันนะว่าเสียง โอเคไหมเสียงดีไหมนะครับ แล้วทีนี้การใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับก็คือแค่เปิดขึ้นมาไม่ต้องไปค้นหาสัญญาณอะไรเลยนะครับแค่เปิดขึ้นมาเสียบแล้วเปิดใช้ได้เลยนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับการถ่ายดูผมบอกเลยว่าอย่างที่ผมบอกอะว่าเสียงเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวจะมีเสียงไอ้นี่หน่อยนะเสียงที่มันเป็นแบบ กึกกักหน่อยเพราะว่าผมจะถอดแจ็คออกนะครับ อ่ะฮัลโหลฮัลโหล เป็นไงครับเดี๋ยวติดปกคอเสื้อก่อน ฮัลโหลครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงที่ได้จากไมค์โบย่า BY WM4 Pro นะครับผมจำชื่อรุ่นเขาไม่ได้ นะครับเป็นยังไงครับเสียงชัดเจนดีไหมครับ น่าจะชัดไหมเปลี่ยนแปลงไหมน่าจะเปลี่ยนเลยเนาะน่าจะรู้สึกได้แต่ก็คือตอนนี้ผมไม่ได้ยินหรอกว่าเสียงมันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แต่คือไมค์หัวกล้องนะครับกับไมค์ที่ติดอยู่ปกคอเสื้อผมก็ว่ามันน่าจะต่างกันแหละเพราะตอนเมื่อต้นคลิปอะที่ฟังก่อนหน้านี้มาคือผมใช้ไมค์ shotgun เป็นไมค์ Rode Video Go นะครับผมเป็นไมค์ shotgun ติดหัวกล้องนะครับและตอนนี้ผมก็มาเสียบเจ้าไมค์ไวเลสโบย่าเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4เป็นไงโอเคเลยใช่ไหม ผมว่ามันโอเคนะครับ แล้วทีนี้มาดูกันว่า ไม่ใช้ไมค์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถอดไมค์แล้วใช้ไมค์หัวกล้องออกนะ ผมจะถอดไมค์แล้วผมจะใช้ แล้วผมจะให้ฟังเสียงจากไมค์หัวกล้องเหมือนเดิมครับเสียงจะเป็นกึกกักเหมือนเดิมนะ อ่ะนี่ นะครับ และเสียงที่ท่านผู้ชมได้ฟังได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์หัวกล้องนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมใช้กล้องเป็นกล้อง Fujifilm FT20 นะครับผมเป็นยังไงเสียงเปลี่ยนไหมครับเสียงแตกต่างไหม จากเสียงไมค์ อันนี้คือเสียงไมค์หัวกล้องไมค์ shotgun และก็ไมค์ไวเลสนะครับผม แล้วทีนี้ เดี๋ยวผมจะออกไป test ระยะเจ้าไมค์ไวเลสนี้ให้ฟังกันนะครับผม นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าไมค์โบย่านะครับไมค์ไวเลสไว้ที่ตัวกล้องไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวรับสัญญาณและตอนนี้ตัวส่งนะครับ อยู่ที่ผมแล้วติดปกเรียบร้อยนะครับผมยืนอยู่ห่างจากกล้องตรงนี้ระยะประมาณ3เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆถอยไปเรื่อยๆนะครับถอยไปเรื่อยๆจนกว่าสัญญาณจะขาดหายแต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะขาดหายตอนไหนผมก็จะลองเดินไปดู ให้สุดนู่นแหละเพราะว่ากะคร่าวๆจากสายตานะครับประมาณจากกล้องไปถึงนู่นก็ประมาณ50เมตรนะครับประมาณ40-50 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เสียงเข้าไหมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มพูดแล้วก็เริ่มถอยไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มมาในระยะที่ประมาณ5เมตรนะครับ5เมตรนะครับเดินมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือเสียง จากกล้องไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงชัดไหมจะได้ยินเสียงนกเสียงอะไร เรื่อยเปื่อยนะครับตอนนี้เสียงแอมเบียนรอบๆนอกจากเสียงผมแล้วได้ยินเสียงอะไรไหมตอนนี้ผมเดินเข้ามาใกล้ปั๊มน้ำแล้วนะครับใกล้ปั๊มน้ำ มีเครื่องซักผ้ามีปั๊มน้ำสุดกำแพงแล้วนะครับ คร่าวๆก็น่าจะได้ประมาณไม่ถึง50เมตรหรอกผมกะผิดนะ ไม่น่าจะถึง50เมตรหรอก นะครับอันนี้ก็จะเริ่มเดินกลับเข้าไปคืนนะครับไม่รู้ว่าสัญญาณมันขาดหายหรือมันถึงหรือเปล่านะ เนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ ก็ประมาณนี้แหละความห่างจากกล้องไม่น่าจะได้ใช้ไกลอะไรเยอะแยะขนาดถึง50เมตรถึง100เมตรแต่ก็ยังว่าแล้วแต่หน้างานถ้าเกิดเป็นงานแคนดิดงานอะไรมันก็อาจจะได้ใช้ไกลๆหน่อยนะครับแต่จากที่ผมเดินไปถึงตรงกำแพงเมื่อกี้มาไม่ถึง50เมตรหรอกครับน่าจะอยู่ประมาณ 20-30 เมตรนะครับผมเป็นยังไงครับยังได้ยินเสียงชัดเจนอยู่ไหมนะครับเสียงแอมเบียนเสียงนกเสียง อะไรหลายๆอย่างเสียงสิ่งแวดล้อมต่างๆมีเข้ามาบ้างไหมครับเราได้ยินเสียงผมชัดไหม นะครับ เป็นยังไงบ้าง นะ หลังจากเดินไปเมื่อกี้ โอเคนะครับหวังว่า ท่านผู้ชมคง เริ่มจะตัดสินใจได้นะว่ามันโอเคไหมเอาไว้เป็นทางเลือกเอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมขอกลับขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ลงไปทดสอบระยะความไกลของเจ้าไมค์โบย่า BYWM4 Pro ตัวนี้นะครับผม มีปัญหากับการเรียกชื่อรุ่นมากเลยนะครับหลังจากที่ผมลงไปทดสอบแล้วผมลองเช็คไฟล์ในกล้องดูผมเฮ้ยมันเจ๋งอะตัวเล็กๆราคาถูกๆแค่นี้เองแล้วคือมันจากระยะที่ผมเดินอะมันประมาณ30เมตรนะจากกล้องไปถึงกำแพงไปถึงตรงที่สุดกำแพงผมอะมันอยู่ประมาณ30เมตรนะครับ ผมว่ามันเฮ้ยมันได้อะมันคุ้มมันราคามันคุ้มราคาน่ะกับราคานี้ได้คุณภาพประมาณนี้มันอาจจะไม่เก่งเท่าตัวแพงๆนะแต่คุณนึกออกไหมว่าราคา 2,000 กว่าบาทแต่คุณได้โอ้โห ถ้าคุณไม่เอามาโชว์ใครไม่บอกว่ามันคือ เนี่ยใครก็ไม่มีใครรู้นะเพราะมันทำงานได้เก่งมันดีเลยแหละแล้วทุกวันนี้ไม่ ผมบอกเลยว่ามันคุ้มอะผมเคยเจอแต่ไมค์แพงๆมาแล้วมาเจอตัวเนี้ยราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ย มันชอบรู้สึกชอบเลยนะก็สำหรับใครที่กำลังคิดอยากจะทำ YouTube หรืออยากทำคลิปวิดีโอทำอะไรต่างๆนะครับ ผมแนะนำเลยว่าใครงบน้อยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ดีเลยแหละตอบโจทย์มากนะครับส่วนเรื่องข้อจำกัดนะผมมองว่ามันไม่ใช่ข้อจำกัดหรอก กรณีแบบว่าอยากสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นการแบบเดินสัมภาษณ์ก็อาจจะ อย่างนี้ก็ได้อะทำเป็นไมค์สัมภาษณ์อย่างนี้ก็ได้เพราะมันก็รับได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ หรือถ้าแบบว่านั่งคุยนั่งทอล์กก็อาจจะเอาไว้ตรงกลาง หรือไม่ก็ใช้ shotgun ไปเลยนะครับส่วนใหญ่ปกติถ้าผม จะถ่ายแบบเป็นกลุ่มเดินถ่ายข้างนอกถ่ายเป็นกลุ่มผมจะใช้ shotgun ก็คือ เราหันหาใครก็รับเสียงกับคนนั้นอะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรจะมาทำอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไปไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดติดตาม <laughs> กดถูกใจกดแชร์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมยังไงมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม